มาไม่ยังหดบ่แม่มาเอาทุกต้นมา สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พามา เก็บมะระนะคะมะระขี้นกเนาะนะคะ มะระนี้เป็น นี่นะคะ ลูกจะเป็นอย่างนี้เนาะ มะระขี้นกนะคะ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ ใบและ ยอดนะคะ แล้วก็ลูกมันนะคะ เป็นยารักษาโรคเบาหวานอย่างดีนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอให้ยากนะคะ นี่นะคะ เป็นยาแก้เบาหวานนะคะความดันเบาหวานเนาะนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างดีนะคะ ทานแก้โรคเบาหวานได้นะคะ เป็นยาอย่างดีเลยนะคะชนิดหนึ่งเลยนะคะ คนที่เป็นเบาหวานนะคะทานได้นะคะนี่นะคะ สรรพคุณแก้โรคเบาหวานนะคะ ได้เยอะเลยนะคะตอนนี้เก็บ มาเก็บกับแม่นะคะนี่นะคะ ป้าจะไปทานนะคะทานกระลำพริกนะคะทานสดได้นะคะ บางคนอยาก เอ่อจะนึ่งก็ได้นะคะนี่นะคะเยอะแยะเลยนะคะ เต็มเลยค่ะ เราต้องต้องดูใต้ใบมันเนาะนะคะ ยอดก็ทานได้นะคะ อืม ก็จะมองดูนะคะ นี่นะคะลูกเขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ ลูกเล็กๆนะคะ พอดีทานนะคะขนาดนี้ เก็บได้เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมีดอกสีเหลืองนะคะเวลาสุกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่ค่ะสุกแล้วนะ ปลูกได้นะคะแค่โยนลงก็เกิดแล้วนะคะนี่เกิดง่ายนะคะปลูกง่าย ขนาดมีแต่หินนะคะนี่ยังยัง ยังติดเลยนะคะ นี่นะคะลูกมัน นี่ค่ะ อยู่ใต้ใบนะคะเราก็เด็ดเอาเนาะนะคะนะ เป็นยาสมุนไพรนะคะ มาเก็บ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็กลับเลยเนาะ นี่นะคะลูกมันสุก สุกเหลืองนะคะ เวลาสุกแล้วจะเป็นสีนี้นะคะ สีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ยอดก็ใช้ทานได้นะคะ ทานกับน้ำพริกนะคะทานสดได้นะคะ เราไม่ต้องต้มก็ได้เนาะนะคะ นี่นะคะ ทานสด ลูกเยอะแยะเลยนะคะ เวลาสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้เนาะนะคะ สีเหลืองน่าทานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่อร่อยเท่าลูกสีเขียวนะคะ ส่วนมากจะนิยมทานลูกสีเขียวกันนะคะ อร่อยนะคะ วันนี้ป้าบัวก็ได้มาแนะนำสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะ หมักมะระนะคะมะระลูกเล็กนะคะ ถ้าภาษาอีสานเขาก็เรียกว่าหมักสไลด์เนาะค่ะเนาะหมักสไลด์ปุกหมักสไลด์เนาะค่ะเนาะ ดอกจะเป็นสีเหลืองนะคะ ยอดก็อร่อยนะคะ ทานได้นะคะ ทานสดนะคะ จะเป็นยา ถ้านึ่งแล้วจะไม่มีอะไรเลยนะคะ มันจะเหี่ยว ทานยากนะคะ ทานสดดีกว่านะคะ วิตามินเยอะนะคะ สรรพคุณก็เยอะนะคะ วันนี้ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะ นี่นะคะ อืมลูกเล็กนะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าใครเป็นโรคเบาหวานนะคะ สามารถเอาไปทานได้นะคะ ทานสดเลยนะคะ จะเป็น สมุนไพรนะคะ สรรพคุณ สรรพคุณพื้นบ้านเราเนาะนะคะ สมุนไพรพื้นบ้านเรานะคะ เดี๋ยวป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ